สวัสดีค่ะ วันนี้
พ่อ
มา
แม่
กินข้าว ที่
อืม
ชื่ออะไรนะพี่เนี้ยบชื่อ
สวัสดีครับ
ปูนา ลุงอะไรสูงเนินฟาร์มอะไร
นี่
ที่อำเภอสูงเนิน
สูงเนินฟาร์มมันนะ
ที่อำเภอ
เขามี
กะทิ
สูงเนินเนาะ
ที่เหมือนบ้านเราเลยแล้วเขาจะทำ
ลุง หง่าเนาะ
ลุงสง่า
เป็นแบบ
ฟาร์มลุงหง่าปูนาเนาะ
ลุง
แม่
อ้าวดึง
พาเพื่อนๆมากินอาหารพื้นบ้านนะคะ
เราไปกันสองคนเหรอ
วางลง
อันนี้
ดึง
เมนูเด็ดๆทั้งนั้นเลย
โอเคจิ้ม
เมนูเด็ดๆทั้งนั้น ฮัลโหลพี่กะทิฮัลโหล
ทำไมในรูปมันผมสูงจังเลยแม่
พี่กะทิกำลังจะกินอะไรคะ
น้องหอย
อ่ะบอกเพื่อนๆ
กินน้องหอย
อะไรนะ
กินน้องหอย เดี๋ยวดูซิพี่กะทิแกะหอย
อ่ะตักข้าว
อันนี้เป็นเมนูหอยนาต้ม ใช่ไหมคะพี่กะทิ หอยนาต้ม โอ้ หอยนาต้มจิ้มน้ำจิ้มไหม
มันร้อง
เขาจะมียางของเขาเขาจะมียางของเขา จิ้มน้ำส้มตำวันนี้เรามากินข้าวที่
เป็นไงครับกินแล้วเป็นไง อ่ะถือเอง
ฟาร์มปูนา ฟาร์มลุงหง่าปูนาที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะคะ
แม่แล้วเขาจะทำเสร็จวันนี้เลยเหรอ
มากิน ข้าวกลางทุ่งนา เดี๋ยวพาไปดูนะคะ
วันอาทิตย์เลยเนี่ย
เขาสร้างเป็นเหมือนจุดเช็คอิน เป็นกาแฟด้วย แล้วก็มีอาหารด้วย อาหารก็เมนูกับข้าวก็เป็นแบบบ้านๆนะคะ สมัยเก่าเนาะ มีต้มหอยนา มีอะไรเงี้ยให้ดูวิว อันนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลา แล้วก็มี ทุ่งนาข้าวกำลังออกรวงเหลืองเลยค่ะ แล้วเขาก็เปิดให้ ตกปลาด้วย นู่นนะคะ นู่นนะคะ มีลูกค้ามาตกปลา 4-5 คนเลย นะคะ แล้วก็สามารถนั่งกินอาหารตรงกลางทุ่งนั้นได้ ก็จะเป็นจัดเป็นมุมสวยๆ มีที่ให้เด็กลงไปนั่ง Survivor กลางน้ำ นะ แต่ก็ไม่เหมาะกับผู้ใหญ่เนาะ เดี๋ยวจะขาดซะ อันนี้ก็คือ เป็นกลางทุ่งนา ธรรมดานี่เองนี่น้องเขาไปเดินไปเสิร์ฟแล้วเดินเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ หน้าตาน่ากินเลย เนี่ย ใครๆได้ผ่านมา แถว นี้ แนะนำนะคะ แนะนำ เดี๋ยวให้ดูป้ายเลย แนะนำสูงเนินฟาร์ม อนุรักษ์เชิงพาณิชย์ป๋าหง่า นี่เบอร์โทรศัพท์ นะ เชิญเลยค่ะ จะได้มาดื่มด่ำกับบรรยากาศกลางทุ่งนา กินข้าวกลางทุ่งนะคะ มีเมนูพื้นบ้าน นั่งสบายๆ นั่งสบายๆ เย็นๆ เงียบๆ เดี๋ยวพากลับไปดู เมนูอาหาร อันนั้นอะไร เฮ้ยอะไรบ้าง เมนูเด็ดเมนูเด็ดต้องเขย่าก่อนกินใช่ไหม
เขย่าก่อนกิน
เขย่าก่อนกินแล้วทำไงต่อ ฮัลโหล
นะต้องเขย่าแบบว่า
เอายังไม่ได้เหรอเขย่านานเหรอ เมนูนี้มาดูเมนูอะไร
หนึ่ง
สอง
สองสาม
ว้าวอุ้ย กุ้งโคโยตี้พี่โอพริกยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ
ต้องช่วยคนหน่อยนะคะ
พริกยังไม่ขึ้นเลย กุ้งเต้นกุ้งเต้นกุ้งเต้น
เต้นไปแล้ว
ดื้อวะ อันนี้เขาเรียกเมนูกุ้งเต้นนะคะหรือว่าเรียกแบบแซ่บๆหน่อยก็กุ้งโคโยตี้เนาะนี่เมนูเด็ดเลย นี่หอยนาต้มนะคะอันนี้
ไม่กล้ากินกุ้ง
ตำหอยนา แซ่บๆเด็ดมากค่ะเด็ดมาก ที่สูงเนินฟาร์มปูนานะคะฟาร์มปูนาใครได้ผ่านมาทางนี้เชิญเลย
ระวังมันหล่นนะ โชว์โรย
อันนี้ปูทอดกรอบนะ
แม่ขอลองชิมได้ไหม
เมนูเด็ดเมนูเจ๋ง
มันดิบ
มาแล้ว
โอ้โห
2 กิโล
เชิญเพื่อนๆมาทางสูงเนินแวะมา
โอ
รีวิวให้ค่ะสุดยอดค่ะสุดยอดค่ะ
ใต้จานอะ แม่กินแล้วก็อยากใต้จานอะ
โอเคเลยค่ะ
มันดิบมันดิบ
มันดิบ
เรื่องท้องจะเสียลูก
น้องออกมา
เด็กๆเขาอยากกินด้วย
อันนี้ก็ได้กระทะเดี๋ยวกินเนี้ยกับปูใส่
มาค่ะมา
มาแล้วไข่เจียว
อันนี้เป็นไข่เจียวกุ้งค่ะ กุ้งที่ใช้คือกุ้งฝอยนะคะกุ้งฝอยจับในนาเลยไข่เจียวกุ้ง
เดี๋ยวตัดคลิปก่อน กินได้ไหม
อะไรนะลูก
เดี๋ยวขอตัดคลิป
กุ้งอะไรนะคะ กุ้งฝอย
กินข้าวก่อนลูกอย่าเพิ่งเล่น
กินก่อนกินก่อน
มันมีตา
กินก่อน
ไหน กุ้
มัน
เดี๋ยว
ง
มีตา
ค่อยตัดกินเสร็จก่อนแล้วค่อยตัด
กุ้งก็เขาก็มีตา
แม่จ๋ากินได้ไหม
เดี๋ยวค่อยตัดกินข้าว
ได้ มาพี่โอ
กินได้เหรอ
ก่อนลูก
ขยับมา กะทิอยากกินด้วยกินเลยลองทุกอย่างแต่ก็อย่าเยอะ
โอ๊ย
ลองทุกอย่างนี้เด็กๆอยากกินค่ะ
อืม
เอากัดเข้าไปเลยอ่ะ
น่ะกินเลยค่ะตักใส่ข้าวกินเลย
กะทิกัดเลยตักเลย
เหมือนลาบอะกระทะ
ตักใส่ข้าวเลย เอาดิ อันนี้เป็นอะไรเอ่ยอันนี้อะไรคะ กบทอดกระเทียมโอ้โห น่าจะกรอบ น่าจะกรอบเห็นไหมกระโดดหนียังไม่ตายเหรอ ว้าวกบทอดกระเทียมหอมมากค่ะเพื่อนๆ
ร้อน
จานอื่นก็ดูจาน ล่อยหลออันนี้จานที่สองแล้วนะเนี่ยจานที่สองละมาค่ะกบทอดกระเทียมค่ะ
บับ
น่าจิ้มซอสซอสพริกใช่ไหม ต้องให้เด็กๆลองพี่กะทิ
เป็นไง
มาค่ะ เพื่อนๆที่ได้ผ่านมาทาง อำเภอสูงเนิน นะคะ ร้านนี้อยู่ ไม่ไกลจากถนนมิตรภาพ เข้ามานิดหน่อยค่ะ เชิญชวนมีเมนูพื้นบ้าน ให้ อร่อยหลากหลายเมนูเลยทีเดียวนะคะ เหมือนภาพที่ได้โชว์ให้เห็นถือว่าเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ ที่เจ้าของกำลังพัฒนาอาจจะยังไม่เต็มรูปแบบ แต่เร็วๆนี้คงเต็มรูปแบบนะคะ มาสนับสนุน แหล่งท่องเที่ยวของบ้านเรานี่เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูค่ะ หลานๆถ่ายรูปเป็นสะพานข้าม ทุ่งนาข้ามแม่น้ำมีชิงช้าเล็กๆให้เด็กๆได้นั่งแกว่งเล่นสนุกๆนะคะ น่ามาค่ะเพื่อนๆคะ น่าชม เก็บภาพนิ่งมาให้ดูค่ะ สะพานข้าม คลองน้ำ นะคะมีชิงช้าช่วงกลางวันก็อาจจะร้อนนิดนึง เราก็อาจจะไปนั่งกินกาแฟ อร่อยๆหอมๆใน ห้องแอร์เย็นๆมีทั้งห้องแอร์นะคะแล้วก็ ห้องที่รับอากาศธรรมชาตินะคะ ทุกวันนี้หลายคนนิยมมาท่องเที่ยวในเชิงธรรมชาติ กันพอสมควรนะคะที่นี่ก็เป็นอีกแห่งหนึ่งที่น่าสนใจเชิญเลยนะคะเพื่อนๆ พิกัดอยู่หมู่บ้านดอนกอกอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะคะ